เครื่องสายพานลำเลียงขนของขึ้นรถหรือว่าขนของนะครับผมตัวนี้ครับลำเลียงของขึ้นนะครับผม เครื่องนี้นะครับใช้กับไฟโรงงานนะครับผมเป็นไฟสามเฟสนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับก็จะอยู่ด้านในนะครับ นี่เลยนะครับ ระบบควบคุมจะมีมอเตอร์ควบคุมให้นะครับผม อันนี้ผมต่อไฟอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องควบคุมรอบนะครับ อันนี้คือปิดนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ ตัวด้านบนก็จะเป็นตัว run หรือว่าสตาร์ทเครื่องนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว stop หยุดเครื่องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับรอบนะครับ เป็นระบบไฟโรงงานนะครับผม ต่อไฟสามเฟสนะครับ